สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า คนที่ตัดจบกันไปแล้วนะคะ เขาเข้ามาส่องคุณทำไมนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ชาวธาตุลมก็ได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ พลังงานของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีไพ่ Death ขึ้นมาเลย Two of Air แล้วก็3ถ้วยนะคะ โอ้พลังงานของคุณในช่วงนี้เรารู้สึกว่าคุณน่าจะกำลังนึกถึงคนเก่าๆ หรือว่ามีปัญหามีอะไรบางอย่างที่ตัดจบไปนะคะ คือมันมีความลังเลใจเกิดขึ้นน่ะ มีเรื่องของความลังเล ความสับสนนะคะ มีไพ่2ดาบขึ้นมาคู่กับเดท แล้วก็มีไพ่3ถ้วยด้วย หลายคนอาจจะรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะเรียกว่ามากกว่าคน2คนอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยเรามองว่ามันมีแนวโน้มของความรู้สึกที่แบบอยากที่จะยังมี connection อยากที่จะเรียกว่าไม่อยากให้คนคนนี้หายไปจากชีวิตเลย อยากให้มันมีการแบบยังวนเวียนอยู่ในชีวิตอะคนเก่าๆของคุณอะนะคะ คุณลังเลว่าจะยังไงดีนะ แต่เรามาดูเพิ่มเติมหน่อยเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณนะ มาดูฝั่งคุณหน่อยว่าเป็นยังไงนะคะ มีไพ่3เหรียญอะเราคิดแล้วคือแบบเหมือนคุณอยากให้มันมีการวนเวียนอยู่อะไม่ได้อยากให้เขาหายไปอะไรขนาดนั้นน่ะนะคะ คนเก่าๆของคุณ มีไพ่ Justice ขึ้นมาด้วยนะคะ คุณกำลังคิดว่าแบบการตัดสินใจคุณนี่คือถูกต้องแล้วใช่ไหม แล้วก็จริงๆเราก็เชื่อมั่นนะ คุณก็คิดว่าที่ผ่านมาก็ตัดสินใจถูกแล้วแหละ คิดว่าถูกแล้ว แต่แบบไม่ได้อยากให้เขาหายออกไปขนาดนั้น อยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือว่าเรายังสามารถที่จะพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้นะคะ มี passion อะไรบางอย่างร่วมกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเป็นยังไงฝั่งเขาหน่อยซิมีไพ่ Hanged One น่ะ ฝั่งของคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ คนที่เขาเข้ามาส่องคุณ มีไพ่6ถ้วยนะคะ มีไพ่ Hanged One 6ถ้วย แล้วก็มีไพ่4ดาบ พลังงานจริงๆเขานิ่งมากๆเลยนะ นิ่งกับคนเก่าๆ ก็คือน่าจะหมายถึงคุณน่ะ จริงๆไม่ใช่ว่าเขาไม่นึกถึงไม่คิดถึงนะคะ แต่เขาแบบอยากเบรก อยากพักมากๆ มีทั้ง Hanged One มีทั้ง4ดาบ เป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เขาต้องเยียวยา healing ตัวเอง แล้วก็พักเบรกกับความสัมพันธ์อะไรเก่าๆ ไม่ใช่ไม่นึกถึงนะ แต่ว่ามันถึงเวลาที่ต้องเบรกความสัมพันธ์จริงๆอะนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องนิ่งจริงๆนะ คือไพ่ที่มันแบบเป็นเรื่องของการ pause การหยุดขึ้นมา2ใบเลยขนาบข้างกับคนเก่าๆอะนะ โอเค มาดูเพิ่มเติมนิดนึงพลังงานของเขา มีไพ่ Wheel of Fortune นะคะ มีไพ่ The Fool แล้วก็มีไพ่ถ้วยขึ้นมาด้วย มองว่าเขาอยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงให้มันมีความเป็นอิสระในตัวเองมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นกับความรักที่มันให้อิสระในชีวิตในหัวจิตหัวใจเขามากขึ้น แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะ รอคอยจังหวะเวลาในการที่จะอยากวนกลับอะไรก็ได้ แต่เรามองว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการอิสระจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเขาเข้ามาส่องคุณทำไมนะ เข้ามาส่องชาวธาตุลมทำไมคะ คนคนนี้นะ ที่ตัดจบกันไปนะคะ มาดูกัน เขาเข้ามาส่องชาวธาตุลมทำไมคะ มีไพ่2เหรียญขึ้นมา2ไม้เท้า แล้วก็6ไม้เท้านะคะ รู้สึกว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกว่า อยากที่จะ อาจจะอยู่ในช่วงปรับ ในช่วงปรับตัวนะคะ พยายามที่จะ รักษาสมดุลตัวเอง รักษาสภาพจิตใจอะไรหลายอย่าง คือบางอย่างก็อยากจะยังปรับไม่ได้อยู่ในจุดที่คงที่ อาจจะหาจุด balance อยู่นะคะตอนนี้ แล้วก็ยังรู้สึกว่ามี passion ยังรู้สึกว่า มันจริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เขาก็มองว่ามันเป็นอะไรที่โอเค คืออยากที่จะเห็นความสำเร็จในชีวิตของคุณด้วยนะ ดูแล้วเหมือนเขาอยากได้รับข่าวดีอะไรในชีวิตของคุณนะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยสาเหตุที่เข้ามาส่องคุณ มันมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ มีไพ่ Judgment มีไพ่ King of Cups นะคะ แล้วมองว่าเขาก็ยังห่วงใย ยังมีความ วิตกกังวลว่าคุณเป็นยังไงบ้าง หรือว่ารู้สึกว่า การตัดสินใจของเขาเนี่ยมันถูกต้องแล้วเนาะ มันโอเคแล้วใช่ไหม หรือว่าอยากที่จะฟื้นฟูอะไรที่มัน ให้มันเหมือนกลับมาเริ่มใหม่อะไรแบบนี้ในความรู้สึกเขา เขาน่าจะเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ หมายถึงยังไงเอ่ยที่มาส่องน่ะ ยังนึกถึงแหละ ยังแคร์ ยังรู้สึกว่าจริงๆก็อยากให้มันไปต่อได้นะ แต่ก็เข้าใจนะ เป็นช่วงเวลาที่เขา จริงๆเขาเก็บพื้นที่ส่วนตัว มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ หลายคนก็อยากที่จะ move on จากสิ่งเก่าๆได้เหมือนกัน คือ 6 ดาบ มาต่อจาก 6 ถ้วยเลยนะคะ เวลาที่เขา นึกถึงคุณน่ะ เรารู้สึกว่ามันจะมีจุดที่เขาแบบอยาก move on อยากมีพื้นที่ส่วนตัว อยากมี space เขาอยากส่องคุณ แต่ไม่อยากให้คุณส่องเขาอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ความรู้สึกเขาเป็นยังไง ที่มีต่อคุณน่ะ มีไพ่ The Devil นะคะ มีไพ่9ถ้วยค่ะ The Chariot เรามองว่าจริงๆมันก็มีความพันผูกหรือมีอะไรที่ผูกพันกันน่ะนะคะ มีอะไรที่มันดึงดูดหากัน แต่ภาพรวมก็คือโอเค รู้สึก happy รู้สึกพึงพอใจแหละ คือเขาก็รู้สึกว่าชีวิตมันก็ต้องเดินไปข้างหน้าเนาะ มันจะมาหยุดอยู่กับที่ก็ไม่ได้ มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาอยู่แล้วในชีวิต เขาเข้าใจได้และรับได้กับทุกๆเหตุผลที่มันผ่านมานะคะ ความรู้สึกเวลาที่เขานึกถึงคุณ เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ดีนะ เรามองว่าเขารู้สึกว่า มันมีความผูกพันกันแหละ แต่เขารู้สึก happy แล้วที่ชีวิตคุณโอเคนะคะ ชีวิตคุณได้เดินไปข้างหน้าประมาณนั้นนะ ขอดูหน่อยแนวโน้มนะ เขาจะ take action อะไรไหม มีไพ่ The Magician ค่ะ มีไพ่ Two of Swords เขาลังเลนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเขาอยากที่จะมีการเยียวยาตัวเอง เริ่มต้นหรือว่าฟื้นฟูกับสภาพจิตใจให้มันอยู่ในจุดที่โอเค ให้มันกลับมาสดใส มีความหวังครั้งใหม่ในชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีการพูดคุย มีการเคลียร์ มีการปรับความเข้าใจกันในส่วนของการที่เขาอยากจะทำอะนะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะนะคะ โอเค ขอดูเพิ่มเติมหน่อย Take action อะไรถึงคุณ 5 เหรียญ Wheel of Fortune 4 เหรียญ เหมือนคนที่คิดเยอะค่ะ คิดเยอะ คิดพิจารณาหลายอย่าง จะยังไง จะวนกลับไหม แบบว่ามาเคลียร์ใจหรืออะไรไหมนะคะ เขาค่อนข้างคิดเยอะเหมือนกันนะ คนคนนี้นะคะ โดยภาพรวมเรามองว่าเขาก็ รอจังหวะเวลาที่มันใช่จริงๆอะ เขาถึงจะพูดหรือว่าเอ่ยอะไรออกมานะคะ มาเดี๋ยวเรามาดู outcome กันนะ แนวโน้มจะเป็นยังไงจ๊ะ คนที่เข้ามาส่องคุณนะคะ มี 5 เหรียญขึ้นอีกแล้วอะ The Hermit เขาก็ยังต้องการสเปซ ต้องการพื้นที่ส่วนตัวอยู่นะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะกลับเข้ามา หรือว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะ ทำอะไรที่แสดงออกในเรื่องราวของความรัก แต่อาจจะเป็นการมุ่งมั่นตั้งใจกับในเรื่องของการงาน การเงินต่างๆนะคะ ในชีวิตของเขานะ มันขอดูเพิ่มเติมหนึ่งใบ มีไพ่10ไม้เท้าด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของชีวิตที่หนักหน่วงหรือว่างานในชีวิตที่ค่อนข้าง รับมืออยู่ตอนนี้มันค่อนข้างเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อาจจะหาจุดที่มันลงตัวยังไม่ได้นะ ดูเพิ่มเติมหน่อยเอาคำนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ เขาก็มองมันเป็นการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ ด้วยความหวังอะไร ใหม่ๆ แล้วก็อาจจะเรียกว่าประเมินดูสถานการณ์อยู่ห่างๆประมาณนั้นน่ะ ยังไงอีกคะ มีไพ่10ดาบขึ้นมาด้วย เพราะอะไรบางอย่างอ่ะ มันก็ต้องการเวลาในการที่จะ recovery หรือว่าเพื่อที่จะจบปัญหาอะไรนะคะ ต่อให้มันผ่านเวลาไป เวลาของแต่ละคนที่รู้สึกว่าเออเยียวยาได้แล้ว healing ได้แล้วก็ไม่เท่ากันใช่ไหม เขาอาจจะต้องรู้สึกว่าตัวเองได้รับการปลดปล่อยหรือเป็นอิสระจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นซะก่อนนะคะ ถึงอาจจะมีการปรับความเข้าใจกันนะ โอเค มา เดี๋ยวมาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ คำแนะนำจากไพ่ชาวธาตุลม โอ้ มีไพ่ Hangman ขึ้นนะคะ มีไพ่ Queen of Wands มีไพ่ Knight of Coins นะคะอัศวินถือเหรียญ แล้วก็8เหรียญ อาจจะต้องใช้ความพยายามความอดทนนะคะ ถ้าคุณจะรอคอยคนคนนี้น่ะ ช่วงเวลานี้เรามองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันนิ่งๆ หรือคุณพักเบรกไปก่อนดีกว่า ไปโฟกัสที่การงานการเงินนะคะ รับรองว่าปังแน่นอนนะ ช่วงเวลานี้นะ อาจจะต้องใช้อดความพยายามและความอดทนนะคะ ในการที่จะรอคอยนะ ถ้าสำหรับใครที่อยากวนกลับนะ มีไพ่ Justice ขึ้นมานะคะคำแนะนำเพิ่มเติมมีไพ่6ดาบ การตัดสินใจที่ผ่านมา คุณก็ตัดสินใจมันด้วยเหตุผลแล้วแหละ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าต่อจากนี้มีสถานการณ์อะไรที่เราต้องตัดสินใจนะคะ เลือกที่เหตุผลเนาะ มองความเป็นจริงนะคะ แล้วก็สามารถจะ move on ไปข้างหน้าได้นะ เดินต่อ ถ้าคุณอยากเดินต่อไปกับเขาเนี่ย ก็ต้องทิ้งปัญหาที่มันคาราคาซัง แก้ไขเอาไว้นะ เรียกว่าแก้ไขหรือจัดการเคลียร์ให้มันจบแล้วคุณถึงจะเดินไปข้างหน้าได้ ความรักมันยังมีอยู่ ความแบบ passion การที่เข้ากันได้ ความนึกถึงกัน ความรู้สึกเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน หรืออะไรที่มันเป็นแบบสิ่งต่างๆที่มันคลิกกันมันก็ยังมีอยู่แหละ แต่เรามองว่ามันต้องใช้ความพยายามแล้วก็การประเมินสถานการณ์ดูไปเรื่อยๆเนาะใช้เวลาค่ะ เดี๋ยวมาดูลัคนาราศีกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ชาวตุลนะคะ ชาวมังกร ชาวพฤษภขออีกหนึ่งราศี แล้วก็ชาวเมษนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีชีวิตที่ดี มีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ